โอ้โห คุณผู้ชมครับวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ครับ ประเดิมสนามแรก แมตช์แรก เอาชนะสโมสรเวียดนามอย่างทองทิน ที่มีนักวอลเลย์บอลทีมชาติเวียดนามเกือบครึ่งทีมครับ เอาชนะไปด้วยสกอร์ สามต่อสอง เซต ชาวเวียดนามเซ็งครับ แค่นี้ก็แพ้กับเด็กไทย ถือว่าน้องๆเยาวชนไทยทำได้ดีมากๆครับ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดและคอมเมนต์ใน อี พี นี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า ที เอ็น เอส ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TNS Thailand Now ครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ครับ ประเดิมแมตช์แรกพบกับสโมสรของเวียดนาม ที่มีนักกีฬาวอลเลย์บอลเวียดนามเกินครึ่งทีมอย่าง บี ซี ที ที หรือทีมทองทิน ที่มีผู้เล่นไทยอย่างวัชริยานวลแจ่ม แต่ทองทินก็ไม่สามารถต้านทาน ยู ยี่สิบ ของทีมชาติไทยได้นะครับ ถือว่าน้องๆทำได้ดีมากๆครับ โดยเฉพาะในเซตที่หนึ่ง ที่เอาชนะเซตแรกไปก่อน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม เซตสองทีมทองทินครับกลับมาพลิกเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด แต่เซตที่สามครับ ยู ยี่สิบ ของไทยยังไม่ยอมแพ้ พลิกกลับมาเอาชนะอีกครั้ง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ครับ เซตที่สี่ก็คล้ายๆกับเซตที่สองครับ แพ้ให้กับทองทิน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด มาสู้กันในเซตที่ห้าครับ สาวไทย ยู ยี่สิบ ของไทยเราเนี่ยสู้กันอย่างเต็มที่นะครับ เชียร์กันสนุกไม่แพ้ทีมชาติไทยชุดใหญ่เลย เอาชนะไปได้ สิบห้าต่อสิบสาม ครับ ทำให้ชาวเวียดนามนั้น บางส่วนก็ชื่นชมครับ แต่อีกบางส่วนนั้นกลับไม่พอใจที่สโมสรของเวียดนามอย่างทองทิน ที่มีนักกีฬาวอลเลย์บอลเวียดนามทีมชาติเนี่ยครับ อยู่ในสโมสรเกือบครึ่งทีมครับ แต่ไม่สามารถเอาชนะเยาวชนไทยอย่าง ยู ยี่สิบ ของไทยได้ หลายคนบอกว่าอวยเด็กมันเกินไป แต่จริงๆแล้วเด็กเก่งจริงๆครับ ใครจะว่าอวยหรือยังไงก็ตาม ผมก็พูดตามที่เห็นเนาะ เก่งจริงๆในแมตช์นี้ แต่ว่าก็มีข้อผิดพลาดเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเก่งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีข้อผิดพลาดทั้งเรื่องของการรุกการรับ ผิดพลาดในทุกๆส่วนครับ และพยายามจนสามารถคว้าชัยชนะมาได้ครับ ยังไงก็นำประสบการณ์นี้ไปพัฒนาตนเองต่อไป เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามครับ หลังจากที่ทีมสโมสรอย่างทองทีนของเวียดนาม แพ้ให้กับ ยู ยี่สิบ ของไทยไป สองต่อสาม เซตครับ มุมมองแรกครับบอกว่า อนาคตสดใสกว่า ยู ยี่สิบ ของเวียดนามแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาครับ กลายเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่ากลัวของรายการนี้เลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ทำได้ดีมาก เล่นกับสโมสรของเวียดนามได้เต็มที่ ที่เต็มไปด้วยผู้เล่นของทีมชาติเกือบทั้งทีม และเอาชนะได้แบบนี้สุดยอดจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ มาพูดถึงนักกีฬาไทยครับบอกว่า หมายเลข สิบเก้า ของไทยคือใคร น่าจับตามองจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยู ยี่สิบ ของไทยเกือบทั้งทีมเลย ได้ผ่านประสบการณ์เวทีระดับโลกอย่าง ยู สิบแปด ชิงแชมป์โลกมาแล้วนะ มุมมองต่อมาครับ ทองทินทีมชาติเวียดนามเกินครึ่งทีมเลยนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้ก็บอกว่า ยู ยี่สิบ ของไทยมีข้อผิดพลาดเยอะมาก แต่ทองทินผิดพลาดเยอะกว่า มุมมองต่อมาครับ มีหลายจุดที่ ยู ยี่สิบ ของไทยต้องปรับปรุง โดยเฉพาะเกมรับ บอลแรกก็สำคัญ แต่ในวันนี้พวกเธอทำได้ดีมากๆ เอาชนะทีมที่มีนักกีฬาเวียดนามที่ติดทีมชาติได้ สามต่อสอง แบบนี้ สุดยอดจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ บอกว่า บอลเร็วไทยมาน้อย แต่แน่นอนมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ เหมือนดูทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่ พบกับ ยู ยี่สิบ ของไทย เพราะนักกีฬาทีมชาติเกือบทั้งทีมเลย มุมมองต่อมานะครับ ถือว่า ยู ยี่สิบ ของไทยทำได้ดีมาก ทองทีนมีแต่ผู้เล่นทีมชาติเวียดนามนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ เกมรับของ ยู ยี่สิบ ของไทยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ต้องปรับปรุงและพัฒนาเพื่อเกมต่อๆไป มุมมองต่อมาครับ เยาวชนเหล่านี้จะกลายเป็นอนาคตของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่สดใส โดยเฉพาะหมายเลข สิบเก้า เธอโดดเด่นมากๆ มุมมองต่อมาครับ เล่นกับเยาวชนไทยได้สูสีขนาดนี้ และกลับมาแพ้อีก ในอนาคตชุดใหญ่จะไม่สามารถสู้เยาวชนทีมชาติไทยได้เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ หวังว่า ยู ยี่สิบ ของเวียดนามจะมีการพัฒนาและทำได้ดีเหมือนกับ ยู ยี่สิบ ของไทยนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ยอมรับว่า ยู ยี่สิบ ของไทยแข็งแกร่ง แต่ยังมีข้อปรับปรุงหลายเรื่อง ถ้าหากอยากจะติดทีมชาติชุดใหญ่ และแข็งแกร่งกว่านี้ ต้องหมั่นฝึกซ้อมและหาประสบการณ์ เชื่อว่าอนาคตพวกเธอนั้นจะกลายเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย ที่คนชื่นชมอย่างแน่นอน มุมมองต่อมานะครับ ชาวเวียดนามคนนี้ก็บอกว่า หมายเลข สิบเก้า ของไทย สามารถเล่นชุดใหญ่ได้เลยนะ มือซ้ายแบบนี้หายาก และทรงพลังด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ อ่อนแอก็แพ้ไป มุมมองต่อมาครับ เซตที่สามคะแนนห่างมากนะ มุมมองต่อมาครับ หมายเลข สิบเก้า เธอคือใคร สามารถเล่นกับชุดใหญ่ของทีมชาติไทยได้สบายเลย เนี่ยนะครับ หลายคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็น พูดถึงหมายเลข สิบเก้า นะครับ ก็คือประภัชยาพลธรรมครับ ถือว่ามือซ้ายที่ทรงพลังจริงๆครับ ดูแล้วก็อนาคตไกลแน่นอนเด็กคนนี้ มุมมองต่อมาครับ กล่าวว่า ไม่ว่าชุดไหนๆ ไทยก็เล่นด้วยความสนุก เขาดูไม่เครียดเลย มุมมองต่อมาครับ เล่นกับสโมสรของเวียดนามได้ดีขนาดนี้ ไม่ธรรมดาเลยนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉลาดมีไหวพริบ แต่ต้องปรับปรุงและพัฒนาต่อไป วันนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆ ที่เอาชนะสโมสรของเวียดนาม ที่มีนักกีฬาทีมชาติเวียดนามเกือบครึ่งทีม มุมมองต่อมาครับ ยู ยี่สิบ ของไทย ไม่ใช่แค่มาหาประสบการณ์ พวกเขายังจะได้ประสบการณ์เยอะ และอาจจะไปถึงรอบชิงชนะเลิศด้วย มุมมองต่อมานะครับ เล่นได้ดีขนาดนี้เก่งมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ นับถือสปิริตของเด็กๆทุกคน แม้ว่ากระดูกจะอ่อนกว่า แต่พวกเขาก็สู้อย่างเต็มที่จนสามารถคว้าชัยชนะมาได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันไม่คิดว่า ยู ยี่สิบ ของไทยจะเล่นได้ดีขนาดนี้ มุมมองต่อมานะครับ ชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบ ของไทยยังคงเป็นงานที่ยากสำหรับ ยู ยี่สิบ ของเวียดนาม และทีมอื่นๆ มุมมองต่อมาครับ ไม่ต้องแปลกใจเลยว่า ยู ยี่สิบ ของเวียดนามนั้นสู้ ยู ยี่สิบ ของไทยไม่ได้แน่นอน คอมเมนต์ถัดมาครับ บอลเร็วของ ยู ยี่สิบ ไทยนานๆมาที แต่ก็มีประสิทธิภาพมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ ถามว่าแมตช์นี้ ยู ยี่สิบ ของไทยเป็นยังไง ถือว่าเก่งที่เอาชนะผู้ใหญ่ได้ แต่ก็ยังมีข้อที่ต้องปรับปรุงหลายเรื่อง เพื่อพัฒนาตนเองต่อไป มุมมองต่อมาครับ หลังจบแมตช์นี้ หลายคนคงบอกว่า ยู ยี่สิบ ของไทย คือหนึ่งทีมที่น่ากลัวเลย มุมมองต่อมานะครับ ยู ยี่สิบ ของเวียดนามต้องพัฒนาอีกเยอะ กว่าจะเล่นได้กับเหมือน ยู ยี่สิบ ของไทย บางทีเราอาจจะคาดหวังกับเด็กๆมากเกินไป มุมมองต่อมานะครับ ชื่นชมหมายเลข สิบเก้า มือซ้ายทรงพลังจริงๆ คอมเมนต์ถัดมาครับ แตกต่างจาก ยู ยี่สิบ ของเวียดนามมาก นี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวเวียดนามบางส่วนนะครับ ที่ผมได้นำมาฝากทุกคนทุกท่านในคลิปนี้ ที่พวกเขาได้แสดงความคิดเห็นในแฟนเพจของวอลเลย์บอลเวียดนามนั่นแหละครับ ที่เป็นแฟนเพจหลักๆ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลังจากที่ ยู ยี่สิบ ของไทยนะครับ เอาชนะสโมสรของเวียดนามอย่างทองทิน หรือ บี ซี ที ที ในรายการ วี ที วี เก้า บินเดียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ครับ ถือว่าเยาวชนไทย ยู ยี่สิบ ของไทยเนี่ยครับทำได้ดีมากๆนะครับในวันนี้สู้กับสโมสรของเวียดนาม ถือว่าเป็นทีมที่มีนักกีฬาทีมชาติเวียดนามอยู่ในสโมสรนี้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับแมตช์ต่อไปของน้องๆนะครับ ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมครับ นั่นก็คือวันพรุ่งนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาไทยเราจะพบกับนิงบิงนะครับ เป็นทีมของนักกีฬาวอลเลย์บอลของเวียดนามอย่างตู้เย็นนะครับ อยู่ในทีมนี้ด้วย เดี๋ยวเราเชียร์น้องๆเยาวชนทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ของไทยนะครับ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลที่เวียดนามไปพร้อมๆกันทางช่องนี้นะครับ TNS Thailand Now ติดตามอัปเดตและคอมเมนต์หลังจบการแข่งขันได้ แอดมินจะอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ